นี่เป็นไงพี่น้อง สบายเลย นั่งบนรถเทรลเลอร์สบายเลยครับ เอา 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 เรามองนี่ขับรถก็ใจร้อนเหลือเกิน เฮ้ย ใจเย็นหน่อยก็ได้พ่อ ยาวๆ ไปเลย สบายสบาย